สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุผู้สุคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมากินเมนูง่ายๆค่ะ มากินข้าวแลงนำกันจ้ะ พิซซ่าเด้อจ้ะเด้อมาจ้ะพิซซ่าจ้ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ ว่ามีหน้าอีหยังแน่แทนแทนแทน <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อคันมือบังแน่ จ้าหลายๆคนก็อาจจะเบื่อแล้วว่าสาว Ammy ชวนมากินแต่พิซซ่าหลายเนาะชวนไปกินแนวอื่นแน่สิว่าล่ะ เอาก็มันก็ง่ายเนาะค่ะเนาะหิวยามใดก็มากินยามนั้นก็แซ่บแซ่บค่ะกินตอนร้อนๆเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็เป็นพิซซ่าคาปิโชซ่าเนาะค่ะ ภาษาอิตาเลียนเนาะจ้ะเนาะ กับแป้งบางค่ะเฮาก็สามารถเลือกได้เนาะไผมักแป้งหนาแป้งบางก็สั่งเพิ่นเฮ็ดให้ค่ะ พิซซ่านี่ก็สิเป็นพิซซ่าที่มีส่วนผสมของ นี่ค่ะเห็ดแชมปิญญองค่ะ โอลิฟดอง อันนี้ก็สิเป็นแฮมสุกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ดอกอาร์ติโชกเนาะค่ะเนาะดอกอาร์ติโชกดองค่ะ โรยด้วยชีสเนาะค่ะเนาะโอ้กลิ่นหอมแท้เอ้าเดี๋ยวจังกินเด้อ Ammy ถ่ายคลิปกันจักหน่อยจ้ะคันซื้อมาแล้วก็จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังเนาะก็คิด ก็เฮ็ดคลิปพิซซ่านี่ละจ้ะให้หมู่ให้พวกได้เบิ่งมาแบ่งปันกันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าแฮมเนาะค่ะเนาะแฮมสดค่ะ แฮมปาร์มาแฮมเนาะจ้ะเนาะข้างล่างก็สิเป็นบ่มีซอสบักเขือเทศค่ะแต่สิเป็นบักเขือเทศสดเด้อจ้ะเด้อ โรยด้วยชีสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาอิตาเลียนเขาสิเอิ้นว่าอารุโกลาเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสิเป็นภาษาบ้านเฮาก็สิเอิ้นคือว่าผักกาดหินนะแม่ค่ะผักกาดคิวๆเนาะมันก็กินน้ำกินข้าวกับพิซซ่ามันก็สิมีกลิ่นหอมๆเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัยคันเว้าผิดเว้าถูกเว้า บ่เข้าใจแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันยาวๆเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ้ะ นี่ล่ะค่ะ แฮมนี่เป็นแฮมหมูเนาะค่ะเนาะขาหมูสดค่ะ เขาก็หมักมาเป็นปี2ปีก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นเนาะค่ะเนาะเฮาก็สั่งเข้าไปเขาก็ใส่ให้เฮาเฮาก็กินอย่างเดียวค่ะ อันนี้ก็สิเป็นพิซซ่าที่ Ammy มักหลายที่สุดเนาะค่ะในบรรดาพิซซ่านะคะ ก็คือพิซซ่าคาโบนาร่าค่ะ ใส่กับซานซิชาเนาะเนาะค่ะเนาะภาษาอิตาเลียนหรือว่าไส้กรอกฝรั่งเนาะจ้ะ ไส้กรอกอิตาเลียนค่ะ แป้งบางๆค่ะ เนื้อ หนาๆเนาะค่ะเนาะหนาหนาๆค่ะ โรยด้วยชีสเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะอู้ย อยากให้โทรศัพท์ส่งกลิ่นหอม ไปให้หมู่ให้พวกได้กินนำจ้ะ คันผู้ใดเคยกินแล้วก็สิเบื่อเนาะแต่ว่า Ammy ก็คือว่านั่นล่ะจ้ะยามหิวก็กินได้เบิดจ้ะแซ่บหมดทุกอย่าง อันนี้ก็สิเป็นพิซซ่ากับมันฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ใส่ด้วยซานซิชชาหรือว่าไส้กรอก อิตาเลียนเนาะค่ะเนาะแป้งบางๆค่ะย่างกำลังหอมๆเด้อจ้ะเด้อ อันนี้บ่รู้ว่าสิเป็นเตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สเนาะเขาก็มีก็บ่ได้ถามเขาเจ้าแต่เขาเจ้าเฮ็ดมาดีดีค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำที่เฮาเคยกินค่ะก็มีหลายร้านหากินง่ายๆจ้ะ จ้าขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามให้กำลังใจมากินพิซซ่านำกันจ้ามื้อนี้ Ammy ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะจ้ะเด้อ สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อน ทุกมุมโลกเนาะจ้ะเนาะที่มาให้กำลังใจกันบ่เคยขาดสายค่ะจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะเด้อคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Ammy แหน่เด้อจ้ะเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า